ผมช่อง Start Family นะครับ วันนี้ผม จะ พาไป สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ส่วนผู้เล่นเก่า จะดู ก็ได้นะครับ หรือจะปิดคลิปนี้ไปก็ได้ครับ วันนี้ผมจะสอนเกี่ยวกับ ไปเกาะต่อไปนะครับ ไปถึง เวล100นะครับ เวลที่1เนี่ย เราจะอยู่เกาะเนี่ยครับ แล้วผมก็จะบอก NPC ด้วยครับ นะครับนี่ set home pro point นะครับ นี่ set home pro point อันนี้ขายผลนะครับ แล้วก็ขายดาบนะครับ เขาจะขายดาบราคา1,000นะครับ นี่ คาตาน่ากับคัตลาสนะครับ นี่ 1,000ครับ แล้วก็เขา คนนี้เขาก็จะขาย ผลนะครับเนี่ยผลกิโลไม่เคยหมดสต็อกนะครับ จะเก็บเงินเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ผลไฟเนี่ย ถ้าจะซื้อต้องมีเงิน250,000นะครับ นี่ ครับ ผลฟาวคอนอย่าไปซื้อเลยครับมันเป็นผลกากนะครับ ผลไอซ์ก็ยังดีครับ ผลทราย ผล dark ผลรีไวนะครับ ผมจะ บอกผลดีกับผลกากนะครับ ผลรีไวเนี่ย อย่าไปใช้นะครับ ผล diamond ก็อย่าไปใช้ครับ ผลแสงก็น่าจะดีครับ ผลยางยืดก็ดีครับ มันสามารถแปลงร่างได้นะครับ transformation นะครับ transformation ก็คือ การ แปลงร่างนะครับ เนี่ยผล barrier อย่าไปใช้นะครับ เป็นผลกากครับ ผลแมกมา